แม่รู้ไหมคะ หัวใจลูกเราในท้อง ถ้าไม่ได้ดูแลดี เสี่ยงหยุดเต้นลงได้ง่ายๆ มาดูแลหัวใจลูกให้อยู่รอดฝั่งตลอด 9 เดือน กับข้อห้ามต่อไปนี้กันค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดลูกง่าย ลูกเกิดมาแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนค่ะ การรักษาหัวใจดวงน้อยๆของลูกในท้อง ให้ยังคงเต้นยังแข็งแรง คือหน้าที่ของคุณแม่ค่ะ โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรก ที่ทารกยังเป็นตัวอ่อนต้องได้รับสารอาหารที่สมบูรณ์ และการดูแลตัวเองแบบระมัดระวัง จึงจะทำให้ลูกเติบโตได้อย่างปลอดภัยค่ะ แม่จึงต้องระวังข้อห้ามต่อไปนี้ ที่ทำให้ตัวคุณแม่เสี่ยงทำให้ลูกในท้องเราหัวใจหยุดเต้นได้โดยไม่รู้ตัว มาดูกันค่ะ ข้อห้ามที่ 1 ลดการทานของหวานและของมัน ของหวานน้ำตาลสูงและของทอดน้ำมันควรทานให้น้อยในช่วงท้องเลยค่ะ เพราะทั้งสองนี้ล้วนทำให้คุณแม่เสี่ยงเป็นโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงขณะตั้งท้องได้
Okay.
เป็นแล้วสุขภาพของคุณแม่ย่ำแย่แน่นอน นอกจากนี้โรคทั้งสองอย่างยังเข้าไปทำให้รกในครรภ์เกิดการเสื่อมสภาพก่อนกำหนดได้ เมื่อรกไม่ทำงาน ลูกในท้องก็ไม่ได้รับสารอาหารและออกซิเจนที่เพียงพอค่ะ ทำให้ลูกของเราหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตลงได้ ข้อห้ามที่ 2 ห้ามทานผงชูรสมากไป ผงชูรสใส่อาหารได้แต่ไม่ควรเกิน 0.5 กรัมต่อวัน หรือประมาณ 1/4 ช้อนชาค่ะ รวมถึงกลุ่มอาหารที่มีโซเดียมสูง เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพราะโซเดียมที่สูงจะทำให้คุณแม่เสี่ยงเป็นโรคอื่นตามมา เช่น ความดันโลหิตสูง และอาการบวมตามส่วนต่างๆ นั่นล้วนส่งผลให้ยิ่งเร่งให้รกเสื่อมก่อนวัยขึ้น และโซเดียมที่สูงเกินไปก็เข้าไปทำร้ายสุขภาพลูกของเราในท้องได้ด้วย ทานแค่พอหายอยากพอ อย่าทานบ่อยมากนะคะ ข้อห้ามที่ 3 งดกิจกรรมหักโหม กิจกรรมหักโหมทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายท่ารุนแรง การเดินทางระยะไกล และการซ้อนมอเตอร์ไซค์ ล้วนเสี่ยงที่ช่วงช่องคลอดและมดลูก เกิดการบีบตัวและกระแทกได้ค่ะ ซึ่งถ้าได้รับการกระแทกอย่างรุนแรง ก็จะเสี่ยงที่ทารกในท้องของเราจะแท้งและเสียชีวิตได้เช่นกัน ดังนั้นหากคุณแม่ต้องการออกกำลังกาย แนะนำการเดินเล่นแกว่งแขน และการทำโยคะค่ะ ส่วนกิจกรรมอื่นที่หักโหมให้งดลงช่วงท้องไว้นะคะ ข้อห้ามที่ 4 ห้ามไปที่แออัด จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมต้องอยู่บ้านขณะตั้งท้องค่ะ เพราะมลพิษจากอากาศภายนอกที่มาในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นควันบุหรี่ ควันจากท่อรถยนต์ รวมไปถึงการเผาขยะ เพียงคุณแม่สูดดมอย่างต่อเนื่อง สารพิษจะเข้าผ่านรกไปยังลูก ทำให้พัฒนาการสมองลูกเริ่มมีปัญหา และอาจรุนแรงไปจนถึงขั้นเสียชีวิตในท้องได้ เพื่ออีกหนึ่งชีวิตน้อยๆ หากจำเป็นต้องออกนอกบ้าน ให้สวมหน้ากากกรองอากาศไว้ทุกครั้งนะคะ ข้อห้ามที่ 5 ห้ามดื่มน้ำน้อย น้ำคือส่วนประกอบสำคัญสำหรับร่างกายคนท้องเลยค่ะ แม่ท้องควรดื่มน้ำวันละ 8-10 แก้ว เพราะน้ำคือส่วนที่ช่วยลำเลียงอาหารและออกซิเจนไปยังลูกเรา ถ้าน้ำในร่างกายเราน้อย ก็ทำให้ลูกของเราได้รับอาหารน้อยลงไปด้วย ที่สำคัญปริมาณน้ำที่น้อยลงจะทำให้คุณแม่เสี่ยงมีอาการบวมตามส่วนต่างๆ และเป็นตะคริวได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ นอกจากทั้ง 5 ข้อนี้แล้ว อีกหนึ่งข้อที่สำคัญคือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ โดยเฉลี่ยวันละ 8-9 ชั่วโมง ร่างกายที่ได้หลับอย่างเต็มอิ่ม จะยิ่งส่งเสริมให้ลูกในท้องเติบโตได้ไวมากขึ้น การดูแลสุขภาพและระวังข้อห้ามตามนี้ จะสามารถรักษาหัวใจดวงน้อยๆของลูกเราให้ยังคงเต้นและแข็งแรงได้ค่ะ การได้ยินเสียงหัวใจลูกครั้งแรก คือของขวัญของแม่ที่ดีที่สุด
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย